หน่วยทหารม้ารักษาพระองค์กำเนิดขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2417 เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งกองทหารม้าขึ้นในกรมทหารมหาดเล็ก โดยมีนายร้อยเอกพระองค์เจ้ากาบกนกรัฐเป็นผู้บังคับกอง มีหน้าที่แห่นำตามเสด็จในขบวนรถพระที่นั่งในงานพระราชพิธีต่างๆ นอกเหนือจากการปฏิบัติหน้าที่รักษาการ ซึ่งจัดเป็นยามม้าอยู่ภายในบริเวณประตูวิเศษชัยศรีพระบรมมหาราชวัง ทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืน ทั้งนี้เพื่อใช้เป็นม้าด่วนสำหรับเชิญพระราชหัตถเลขาเป็นการด่วน หรือเป็นยามคอยเหตุอีกด้วย กองทัพบกให้ความสำคัญกับหน่วยทหารม้า ซึ่งเป็นกองกำลังรบหลัก ได้พัฒนาเสริมสร้างให้มีความเข้มแข็ง สอดคล้องกับการป้องกันภัยคุกคามทั้งภายในและภายนอกประเทศมาตามลำดับ ในปัจจุบันหน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ ได้ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ 904 ในการถวายพระเกียรติ ถวายความปลอดภัย และถวายงานตามพระราชกรณียกิจแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ในการจัดพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ประจำปี 2567 นั้น กองทัพบกได้ขอพระราชทานกราบทูลเชิญ พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงร่วมขบวนสวนสนาม ในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ ทรงม้านำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ โดยจัดกำลังจากกองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่จะร่วมสวนสนามครั้งประวัติศาสตร์นี้ พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในฐานะองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ ทรงเข้ารับราชการทหารเมื่อปีพุทธศักราช 2555 ตำแหน่งรองผู้บังคับกองร้อยทหารม้ารักษาพระองค์ กองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์ ทรงดำรงตำแหน่งสำคัญทางการทหารได้แก่ ผู้บังคับกองร้อยทหารม้ารักษาพระองค์ กองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์ พระอาจารย์หัวหน้าแผนกโรงเรียนทหารม้า ศูนย์การทหารม้า และผู้ชำนาญการกองทัพบก โดยปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก อัตราพลเอก และทรงเป็นนายทหารพิเศษประจำกองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์ และกองพันทหารม้าที่ 1 กรมทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์ ขณะทรงดำรงพระอิสริยยศพันโทหญิงพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงเป็นผู้บังคับกองทหารม้าเกียรติยศ ทรงม้านำขบวนกองทหารม้าเกียรติยศในริ้วขบวนอัญเชิญพระบรมราชสรีรางคารของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจากพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ไปบรรจุที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2560 ในพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงนำคณะศึกษาดูงานกิจการกองทัพบกเยี่ยมชมกองพันทหารม้าขี่ม้า Household Cavalry Mount Regiment ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทหารม้ารักษาพระองค์สมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักร และทอดพระเนตรการสวนสนาม Trooping the Colour เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักร โดยมีพระประสงค์ที่จะนำรูปแบบการจัดขบวนสวนสนามของกองทหารม้ารักษาพระองค์ การเตรียมการและการฝึกขบวนสวนสนาม รูปแบบเครื่องแต่งกาย การตรวจความพร้อมของแถวทหารม้า การปฏิบัติตามลำดับพิธี การเคลื่อนย้ายและการส่งกำลังบำรุง ตลอดจนการดูแลสวัสดิภาพม้าตามหลักการที่ถูกต้อง มาปรับใช้ในการพัฒนากิจการของทหารม้ารักษาพระองค์ และเตรียมการสำหรับพิธีสวนสนาม และถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ ประจำปี 2567 ให้ยิ่งใหญ่ และสมพระเกียรติแห่งทหารม้าคู่ราชบัลลังก์